เป็นหยังอะนะ
เมื่อยเป็นเมื่อย
โอ
สองมื้อได้ซ้ำ
้
จ๊ะเอ
คือนอนอยู่รุมแบบนั้นอะนะคือมานอนเตียง
ไม่เห็นแม่เลย
มีสองถุงหรอกนะคะ
แม่นอนบ่ได้ได้ได้
ผัว
อืม
อยากดึงลูกแล้วได้
มีเด้อ
กวนบ่อีล่ะกวนบ่อยากกินจิบ่อืมกวนหาจิเด้ออันนี้
โดย
อ่าลูกแม่สิว่าพี่ประมาณนี้แหละฮะตบเลยเด้ฮะ
เพิ่นยังอันดูดกินอยู่บ่นมนมแม่เพิ่น
<laughs>
โดย
อืม
ดูดมันก็มันมันก็บ่ออก
กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสายลุยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบกับสาวนวลมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวนวลก็เดินทางมาที่ที่ละครอบครัวของบ่าวพัดหรือว่าทางครอบครัวของแม่น้องมวยกลับมาหาทางบ่าวพัดแม่น้องมวยคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้ทางบ่าวพัดเพิ่นก็กำลังขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสุกน้ำฮดหมากถั่วบ่หรือว่าแนวใดเนาะอืม
บ่มีน้ำใส่แม่ป้าเอ้ยมีจักดีเลย
โอ้เพิ่นขึ้นมาได้พ่อพี่น้องเอ้ย
จักมื้อว่าสิมาตลาดโลกน้ำรุ่นน้อยมาจากไส
โอ้ไหวอยู่บ่บายดีเด้อบ่าวพัดเด้อ
สบาย
อืมโอ้
บ่มีน้ำใส่
บ่มีน้ำใช้เพิ่นว่าเนาะ
น้ำใส่เบิด
เออโตโอ้พี่น้องเอ้ยอ่าหกทางเจ็ดทาง
อาบน้ำเลยบ่ว่าผัด
ล้างบ่วง เลย
อืม
เอามาเมียดล้างถ้วยอาบ
บ่มีน้ำใช้
อืม
เลย
ตักส่วนอัน
ทางน้ำรอบ
ช่วงร้อนๆเลยนี่เนาะ
แม่
บายบาย
โคตรครับมาบริษัทสิไป
ผู้ฟื้นเพิ่นซะบ่เอ้ยผู้
ฮะ
พื้นเพิ่นว่า
อืม
สิไปดิน
อืมหึ
สิไปจอบดินสิไปจอบไม้เครื่องเฮือน
มื้อนี้บ่
ก็เลยอยู่น้ำแต่เว้นแน่
โอ้
ไปจักโมงเดี๋ยวนี้
ฮะ
สิไปจักโมง
จักหน่อยกับแม่
อืมไปเจาะเบิ่งที่บ่พัด
มื้อนั้นก็
แม่ไปจอบไม้
ถือว่าสระเรียบร้อยเนาะ
เลย
อืมยังจุกหน่อยหนึ่งจงไว้ยังอะนะ
แบบมันถ้าเฮาอันนั้นรดน้ำมันยังมันโยบแล้วก็ตักใส่
อื
เออ
โดยเฮาบ่อยากตักลงย้านมันช้าเสียเวลา
มอืม
ไอเพียงก็ได้เนาะ
โดย
โอ้
อิหยังอันหมักถั่วบ่ได้รดป้าน้ำป้าในอะบ่
ทางลูกชายเพิ่น
มันล้น
บายดีบักหละเฮ็ดหยังนะ
ทางเพิ่นแล้วเดะ เบิดช่วงเพิ่น
อามีหยังอะนะ
แล้วก็ปะ
บายดีเด้อ เป็นหยังอะนะ
เมื่อยเป็นเมื่อย
โอ
สองมื้อได้สาม
้
จ๊ะเอ
คือนอนอยู่รุมแบบนั้นอะนะคือมานอนเตียง
ขาดีดเด้
น่ะอีหลาป้าอีหลาอยู่หลุม
สองมื้อสามมื้อ
อืม ให้ลูกนั่งดิ้นนำ
เห็นเป็นเมื่อยลุกขึ้นมาแล้วก็วิน
ว้าย
เออ
บ่แม่นมีน้องบ่
เป็นไข้
บ่
สงสัยแล้วนี่
<laughs>
มันเด็ดลาย
เนาะสาวบัว
เพิ่นเมื่อยเพิ่น
อืม
เอ
เป็นเมื่อยแบบ
อ
กินข้าวก็บ่แซ่บ
เออ
กินข้าวบ่แซ่บ
โดย
ว่าสิอั่นขึ้นมาพี่บัดย้านลูกตก
แม่
พาลูกนอนอยู่ลุ่ม
โดย
อืม
นั่นนี่แหละ
เพิ่นสิคลานไปทางใดก็แล้วแต่เพิ่น
แม่
โดย
<laughs>
เพราะว่าเฮานอนเทิงผัดปะเพิ่นผัดเพิ่นผัดนั่งไปนั่งมาแล้วย้านเพิ่นตก
อื
อืม
มอันนี้ถ้าถ้าแบบนี้ไคแน่เนาะ
เอานั้น
โดย
เพิ่นอยากคลานก็เพิ่นก็สิคลานมาคือเก่า
เพิ่นอยากไปไสก็ให้เพิ่นไป
ให้น้องเอาให้น้องได้ไหมให้น้องสิเอาน่ะ
มาเอาของเราไป
เป็นไข้
<laughs> ได้ญาติคืนแน่เนาะอีหล่า
เออ
อืม คนเจ็บคนเป็นไข้หลายช่วงนี้
เป็นเป็นจักมื้อแล้ว
สามมื้อนี้
อืม
อืม มีคนเป็นไข้เนาะสาวบัว
ไปเว้าอาการซื้อยามาให้เพิ่นกินก็ยังคือเก่า
แม่น
อื
เออ
ม เป็นเวียนเป็นเวียน
แม่นมีแต่ว่าสิอั่น
อืม
คิดหาเบิ่งสิให้เพิ่นมาเข้าน้ำเกลือให้
อืม
เพราะหมอประจำบ้านอยู่นี่ก็บ่มี
อืม
อืมสิหาไผได้มาใส่ให้
ยังบ่รู้ ก็ยังบ่รู้สิหาไผมาใส่ให้เพราะหมอ
อืม
อืม
ประจำบ้านบ่มีก็สิเอาไปใช้อยู่พู้นมันก็สิมายาก
อือๆ
อืมแม่นๆบ่คือรถใหญ่เด้เนาะ
แม่น
เป็นรถน้อย
เพิ่นเมื่อย เป็นเมื่อยเมื่อยแล้วก็ข้าวน้ำก็บ่อยาก
หากบ่ได้เป็นไข้บ่
ก็ไข้นำบ่
ก็บ่ได้ไข้หักมันหนักหัวหลาย
มันหนักเมื่อยเมื่อคืนนี่ก็
อืม
อืมนักขัวเป็นวิน
เมื่อคืนนี่ก็เว้าเพิ่นกวดน้ำพวกฮากเบิดคืน เพิ่นกินข้าวกินน้ำเพิ่นก็ฮากออกเบิด
เออ
โอ้ยข้อยย้านมีน้องเด้ข้อยเนาะสาวบัว
แม่น
บ่มี
<laughs>
โดย
ฮะกวดได้บ่
แม่น
เว้าบ่ได้เดะ
อืม
บ่เวลาเราอยู่กับลูก เราไปหั้นไปนี่มันตากแดด
โอ้โอ้
อืม
เออ
บ่ไปได้เด้อผมข้อยแขว
ไปได้ได้ลูกเจ้าพู้
ลางเทื่อผัดขมุกขมุมอยู่กับมันแล้วก็เมื่อย
อืม
อืม
ผัวไปดินเด้เพิ่นไปอยู่เรือนเพิ่นเอาลูกแหน่เฮ็ดเวียกเรือนแหน่โง่คนโง่พี่
อืม บัดนี้เจ้าก็สิไปพู้น
ไปเจาะเบิ่ง
บ่อนดินใหม่ไปยังอะนะ
ไปจอบไม้อันหยังไม้โซล่าแล้วก็ไม้คือไม้ค้างเรือนเพราะมันพอเบิดแล้วเด้
เออ
โอ้เพิ่นเอามาอีกแล้ว
อืม
แม่น ไปจอบแม่นมื้ออื่นนี่ก็เพิ่นก็สิได้
อืม
เข้ามาเฮ็ด
ตัดโครงหลังคาให้
โอ้มื้ออื่นเริ่มเฮ็ดบ่
แม่นเริ่มตัดโครงหลังคา
อื ม
รีบเฮ็ดรีบขึ้นแหน่เนาะ
โดย
ถ้าว่ามุงอิหยังแหน่ก็พอขึ้นก็ขึ้นก่อน
แม่นมาพี่ลูก
รออีกสองสามปีก็
พูดเอ่ย
คือล้นหั้นนะเว้าแล้วก็
น้องพูด โดย
เพิ่นอาบน้ำแล้วเนาะ
อาบเช้าอันนี้มาพี่ลูกมาไว้
เออ
มาดูมาเบิ่งดู
พี่มาอยู่นำพ่อเจ้าพี่ แม่บ่สบายก็นอนอยู่นำแม่นี่
ฮู้อยู่ได้
อืม
เพิ่นน่ะแต่เพิ่นอยากสอก็สออ้าวอ้าว
ผมได้สีน้ำ กูตา
เฮ้ย
<laughs>
กูได้
เพิ่นแนมเบิ่งบ่
กูได้โม่
น้อยๆสั้นๆซะ
แม่น อืม
อืม
สิฮอดปีแล้วเด้สิบเดือนแหละ
อืม
<laughs>
ยังอีกสองเดือนฮอดปีหนึ่ง
ทางอันเรือนของอันน้องอันมายน้องนั่นเฮ็ดคุมื้อเลยเนาะ
น้องมีน้องไม้แม่นเฮ็ดคุมื้อ
แม่นที่คุมื้อได้เพิ่น
เออ
เพิ่นก็เพิ่นใส่บ้ามาหยัง
คือสิได้ขึ้นไวดอกเนาะ
วงกอกวงกบใส่เบิดแหละหน้าตอกหน้าต่าง
โอ้ใส่แต่มื้อวานนี่บ่อืมมื้อวานนี้บ่ได้มามื้อซืนนั่นเพิ่นไปหาเพิ่นมื้อนี้ก็ยากเวียกมื้อนี้บ่ได้ไป
เอาน้องมาไหนลูก
ไปทางอื่น ไปเวียกทางอื่นโอ้น้องเข้าตารางเลยบักหลาเอาน้องออกมาโอ้อ้าโห
ก็ให้เพิ่นคลานไป <chuckles>
<laughs>
ออกมาพี่ลูกออกมาพี่
เออ
ได้
หากยานี่กินอยู่เนาะยาเนาะ
กินไปซื้อ
อืม
เอามา
ไปไปไป
มา
น่ะ
มาพี่
ไปไปไป
<laughs> มีบ่สำบายหน้าหัวหน้าหาง อากาศมันร้อน
สั่นกูอีนี่แหละ
เปลี่ยนแปลงหลาย
เบ้ยพอเจ้าเนี่ยเบ้ยจะสิขึ้นบ่เลยมีเบย
อื่นไปเฮ็ดหลังคอหลังคาบัดยากอีกแล้วเนาะ
ไปเอา ไปเอาหน่อยเด้อลูกเอาแผบใส่น้ำแล้วมาจุ่มมาเสร็จอันนี้น้องเด้อเดี๋ยวมาเสร็จรถนี่เสร็จเสร็จขอบมันนี่เสร็จเอาเบิดเด้อ
โอ้จะเบิด
เพื่อนบ่
หัวเด้อ
กันเลยแบบเอ้ยเท่าไหร่เลย
หัวตำโป๊ะเด้อ
มาลูก
นี่
เจ้าก็จะบีบมันก็ลูก
เพื่อนมัน มันดำบ่อีหล่ะอิหยังขีดขอบตาเพิ่นน่ะเด้คือมิกบ่
อืมเจ้าก็จะบีบมันที่แหละ
<laughs>
หั่น
ม่วนบ่
ยังเหมือน
ยังบ่ได้ปลูกอีกบ่บัดนี้สวนตัวนี้
นั่งช่วงนี้มันแดดมันเอายาก
เหมือนกว่า
อืม
มันก็หยุดก่อน
เล่นก็เหมือนอ่ะเล่นก็เหมือนกว่าอ่ะ
พอก่อน ผักหอมก็บ่ได้หว่านอีกบ่
พากินในตะเวนบ่นะ
ว่าน้ำมันก็เริ่มบกแล้ว
เจ้าเก็ดน่ะมันบ่แห้งคอบ่บักล่ะหือ
ถ้าบอกไปได้ไหม
บ่แห้งคอบ่
ผู้ผู้นี้ก็ไปโรงเรียนเบิดบ่
อันนี้บอกไปนายครูก็ถามน้องบีมบ่ไปโรงเรียน
อืม ผู้นี้น้องนี่เนาะ
แม่น
ผู้อ้ายน่ะไป
แม่น
ผู้นี้น้องล่ะ <laughs> เนมคักแท้บ่ล่ะ
หมอนี่เกิด เกิดเดือนหยัง
อ่ะ อ่า อ่าแล้วบอกนำเลย
บีมเกิดเดือนหยังไงเดือนเดือนเก้าวันที่สิบวันที่สิบเดือนเก้าเนาะวันที่สิบเดือนเก้า
อืม
อา
สองพัน
ยับไปไหน
สองพันสิบแปดเนาะเกิดเนาะ
อืม
จากปีห้าหกปีบ่
สองพันสิบแปดแม่นห้าหกปีแล้ว
หกปีบ่
แม่นแม่นหกปี
ผู้นี้อ้ายเพิ่นบ่
บ่อ้ายไปไป
บ่แม่น
เออ
หกปีได้เนาะเสาเนาะสองพันสิบแปด
แม่นหกปีหกปี
ไป
อืม
ห้าปีป้ายบ่
หกปีเต็มเต็มแล้วแหละ
ฮอดเดือนเก้า หกปีเต็ม
เดือนยังก่อนจะบอกทีนี้
เก้า
เกิดเดือนเก้าสองพันสิบวันสองพันสิบแปด
อืม
วันที่สิบเดือนเก้า
อืม
ห้าปีป้ายบ่
ถ้าว่าเป็นช่วงปีสองพันสิบแปด
สองพันสิบแปด
มันก็ตกอยู่
สองพันสิบแปดสองพันสิบเก้า
หกปีปลายพุ่นแหล้วเนาะสาวบัว
สองพันเก้า สองพันสิบเอ็ด
แต่ว่ายามยามฝนเด้เดือนเก้าเด้
สองพันสองสองพันสามสองพันสามห้าปีป้าย
บ่
ฮอดเดือนเก้าจะมาเต็มหกปี
อืม
อืม
ปีมอมออ้ายแล้วก็สี่
อืม
เจ็ดปีป้าย
รุดหลายกันลำปีเนาะ
แม่
เอ้
อันนี้ได้ใส่หาก็ได้สิบเดือนอันนี้ฮะ
เอ้ หาเปิดท้องให้เบิ่งนะฮะ
มาถามขอเดียวนี่เบิ้งท้องมันเป็นหยังดูดิเบิ้งมันมีหมดกัด
จะว่าหมด ครบไปเรา
ฮะ
หมดคันหลายซำเนาะ
บ่จักเออ
อุ้ย
บ่ให้กูบ่ม
แต่มาลูกไหวลูกไหวอยู่นี่เบิ้งเกาให้เบิ้ง
จักมือตามเลย
เบิ้งเด้อขอเกาให้เด้อเอาท้องน้อยๆนะ
ไปไปเล่นไม่ดีเนาะคนนักบอม
ฮะ
แต่ไปเล่นมาพูดอยู่
ฮะ
รดน้ำอยู่บ่หมากถั่ว
มึงจะ
บ่ได้รดบ่
บ่
อืมเพิ่นบ่แห้วบ่ซีดบ่
แต่ซีดแล้ว
อืม
แม่แม่ว่ะ
เอ็นแม่ดู
เริ่มแม่แล้วเด้นี่
แงะดูแม่แม่ดู
อืมบัดละไปเอามีไปนำอันกระตารถไปเอามีมีขัวเด้อ
ย่างไปถึกอยู่บ่เด้
อืม
เบิ่งลูกไม่ได้เห็นแม่เลย
มีสองถุงหรอกนะคะ
แม่นอนบ่ได้ได้ได้
ขัว
อืม
อยากดึงลูกแล้วได้
มีเด้อ
กวนบ่อีล่ะกวนบ่อยากกินจิบ่อืมกวนหาจิเด้อันนี้
เลย
อ่าลูกแม่สิว่าพี่ประมาณนี้แหละฮะตบเลยเด้ฮ้าน
เพิ่นยังอันดูดกินอยู่บ่นมนมแม่เพิ่น
<laughs>
เลย
อา
ดูดมันก็มันมันก็บ่ออก
กินนั่นแน่กินนี่แน่เนาะ
ดูดแล้วเพิ่นนอน
อืม
ถ้าเพิ่นดูดนมแม่แล้วเพิ่นนอน
เพิ่นดึงเด้ยังดึงอยู่
แม่
นี่เด้
อ่า <laughs> ลูกแม่เราอะ
ไป
อ่าโอ้ยให้แม่ก็เป็นอัน
ได้
ลูกแม่เราอะอ่าลูกแม่อะ
แม่บ่เอาเพิ่นเลย แม่บ่เอาเพิ่นห้องลูกให้ลูกเอา
โอ้ ย โอ้ยเด้
เด้นำกระตารถนั่นแล้วมีบ่ เออ เออสองถุงนั่นแล้วเอามา
ไม่ไปหาอยู่บ่เลย ติดเตี้ยหนึ่งเนาะ
เออเอามา
อันน่ะ
คนน้อยคนแน่น
เออ
เออสองถุงเออมา
โอ้
เอาผมดู
ยมากกว่ามึง
โอ้ยน้ำลายอ่ะ
เออมา
สิฮอดปีแล้วติดเตี้ยหนึ่ง
แขวก็จะป่งจัก
อืม
อืม
เออ
โอ้ย
อ่าน
เต่านม
<laughs>
<laughs>
มีสองถุงอืม
แม่นบ่
แม่นอยู่
ตุ้ยบ่
แกกินโลด
เฮ็ดได้ได้เฮ็ดได้ได้เลย
โดย
<laughs>
แกกิน
เอาไปให้อ้ายถุงหนึง ใช่อ้ายอ้ายไปลิ้น
อืม
อ้ายเพิ่นไป น้ำไปซื้อหยังไงน้ำหมู
เอาไว้ให้อ้ายถุงหนึง
อืม
เออเจ้ากินถุงหนึง
นี่ได้ก็เต้านมนะเฮ้ย
เด้เต่านมอยู่เนาะ
เป็นอยากนมบ่
อืม
ใช่
ปลามีหมักพริกอีกมีหมักพริกก็มี
เอ้า น้ำยังฉัน
น้ำยังเหลือห้อยเขาได้
ผู้ใดวิ
ฮะ
นับผู้ใดวิ
อืม
เออ ทำกันวินกันเวียน
ตกตกตกนั่นแหละ
ย้อนนั่นนี่แหละมันอยู่เตียงน่ะคนนั้นนี่แหละ
อืม
นั่นน่ะแต่เพิ่นอยู่ต่ำ
เขาต้องดึงต้องนั่งจองเนาะ
โดย
แม่น จังว่าเอาผ้ามาปู
นอนดุมซะเนาะ
โลง
แนวฝนบ่ตก <laughs>
แม่น
ไงกูเจ้า
เอาขึ้นนอนเตียงอะเฮาก็นอนบ่เต็มอันนั้นอีก
เอาระวังบ่ได้
แม่น
อืม
บางเทื่อเขานอนนี่ เพ้อรับ ปะเพิ่น
ไม่ใช่หนุ่ม ใช่หนุ่ม
อืม
เทิงบ่
อยู่เทิง
ไอ้นี่แบบไอ้ที่เหลือนี้ กินเลย กูก็เลือก
<laughs>
<laughs> นั่นนั่นน้ำมีขอบเด้อ
ขี่รถนี่บ่สิขี่รถนี่บ่ไป
พ่อ
ใครมีเล็ก
ยืมรถ
อืมเพิ่นไปใช่ไหมเนาะ
อืม
ไม่มี
น้องมวย
ไปกินไม่ไหว
อืม
ทั้งน้ำมันมันหัวเนี่ย จะมาซื้อน้ำมันมาใส่กระตุกบัดสิไปแล้วก็
โอ้
เอาใส่
เพอจึงเห็นประจำเนาะอะนะ ตุกน้ำมัน
แม่
อืมเวลาไปก็เทใส่เลย
หัวแห้งบ่
แม่มันซึมถ้าหาไปใส่เมียนะฮะตื่นมาเช้ามากกับบ่เห็น
อืม
อืม
ออกเบิดเนาะ
กระถางมันหัวเด้สะบัว
ไปถีบมันนะมันใส่ในหัวมัน
จะไปล้างได้ล่ะ
จ้ะ
เอ้า
คือว่าถือมาอยู่
<laughs> เอ้าบ่ได้กินนมบาดนี่ลูกสาว
ไปถีบหัวมันแล้ว
หาบุญบ่ล่าง
ลุกขึ้นดูลูกเจ้าน่ะ เว้ยเต่าตัวหนามาละตัวนะ บ่ถือไปแหละ
เอ้า <laughs>
เหี้ยทางบ่
เจ้าเวลาลูกด้วย
มันบ่มีโจมออกแต่หันแล้ว มีมี
เอ้า
เอ้าพ่อก็ได้บาดลูกสิกินนมบัดเฮ็ดแบบนี้บาด
นั่นนี่มันอืม
โอ้
ล่างล่าง
ย
ว่าจังว่ามุดหนังไงตอมขนม
แม่
อา
มุดคันครับ กินนมนั่นบ่
แม่ ตะกี้เพิ่นกินรสจืด กินรสจืดแล้วมันบ่ถ่าย
อืม
อยากกินจิได้
กินจิแล้วพู้
เอาตักออก
อืม
แซ่บบ่
ป้าพากันกินบักพริกบ่อะน่ะ บ่เผ็ดบ่
เออ
เออมึงมากูกูคำเดียวกูคำเดียวกูคำเดียว
นั่นกินนมเองก็เป็นบาดนี้
ยกขึ้นลูกยกขึ้น
ยอขึ้น
อ่ารู้เรื่องอยู่ <laughs> ยกขึ้นก็ยกโลดน่ะ
เอ็ดลงไว้ นี่เมลงนี่อะ เมลงลูก
เพิ่นนอนอันนั้นน่ะบ่
นอนกินคักอีหลีเนาะ
เพิ่นนอนแล้ว
อืม
อืม เพิ่นกินได้บ่
ได้
กินได้อยู่เนาะ
อืม หักส่วนหลายเพิ่นบ่กินเพิ่นลิ้นจับมาแล้ว
เออ
อืม
เพิ่นลิ้น บ่อยากให้เพิ่นกินเปื้อน
เราต้องแบบหยำหยำใส่ปากเพิ่นได้อยู่ เผ็ดบ่ซะ
เผ็ดแล้ว
กัดพริกบ่
<laughs> กินน้ำซูฮาซูฮาเลย <laughs>
ซื้อน้ำกินบ่
เออ
ชื่อ
เออ
อืม
ถ้าว่าเราสระนี่พากันสระให้สะอาดแล้วก็บ่ต้องไปอาบน้ำอยู่ใกล้ก็กินได้บ่อยู่นำน้ำน้ำสระ
มันมันเป็นขี้ตม
เหม็นเน่าบ่
เออ
แม่น
อ้าวยันว่าเราสระแบบคดออกเบิดนี่กินบ่ได้เนาะ
อืม
กวาดออกหมดก็คันตกมายามเดือนสี่เดือนห้ามันก็แห้ง
เออ
อื ม
เราก็ต้องไปใช้ทางอื่น
เอออันคือคือเราบ่สระนี่ก็คือ เดือนห้าเดือนหกก็ใช้ได้บ่ยังมีน้ำใช้อยู่บ่
บ่มี
บ่มี
เดือนคันเดือนหกเดือนเจ็ดไปก็ถ้าฝนตกก็มี
เออ
อืมอืม
เอ๊ะเบิดแล้วบัดนี้
เพราะว่าคันช่วงแบบว่ายามเดือนสามเดือนสี่เลยมันสิบ่มีน้ำ
อืมอืม
อืม
เราก็ต้องไปเอาทางอื่น
ถือว่าไปจอบดินคุมื้อเนาะ ผัวเจ้าน่ะ
แม่น
อืม
มีซุมื้อ
รดอ่าต้นผักต้นหญ้าแถวนั้นแหละเนาะ
โดย
เพราะว่าเอาไม้มาแล้วเนาะย้านเขาเจ้าอั่น
รัก
ลัก <laughs> ไปหาบ่เห็นแล้วแหล้ว
คันเพิ่นเฮ็ดคันเพิ่นเฮ็ดคันเพิ่นเอาเฮ็ดเบิดโครงหลังคาเบิดแล้วก็มีแรง
อืม
อืม
คันว่าเพิ่นว่าสมมุติว่าแพทย์อิหยังยังบ่มาหั้นนะ
แม่นแม่น
เพราะว่าเราก็ออกไปจอบอยู่ คันว่ามันขึ้นห้างเรียบร้อยก็ไคแหน่
จ๊ะเอ๋ <laughs>
แม่นแม่น
อืม เบิดแล้ว
หมด
เอ้า
อืมถ้ารถน้องหมวย
แล้ว
<chuckles>
มา
หมดแล้ว
ถ้าน้องหมวยเพิ่นยังบ่มาเนาะ
ค่ำพู้นแหล้วเนาะ
อืม
รถนี่ก็น้ำมันรั่วบ่
แม่น
ถังน้ำมันรั่ว
อืม
ที่แลของเก่าไปยากมายาก
อืม
บ่คือรถใหม่เดะ
อืม
คือรถเรานี่แหละบัดตายบัดได้
ได้ไปได้เข้าห้าน
แม่นแม่นบ่ไหวข้อยก็ได้ ตายดูรถข้อยก็ได้
อันนี้ก็คือกันตะกี้น่ะโอ้ยไปแปลงน่ะมันบ่อยากเว้า
อืม
ได้เงินบ่พอข้าวจะได้ไปแปลงจะได้หมดอันหนึ่งแล้วนะซองเฮ็ดใส่นะ
แม่นแม่น
อ่ะ
บ่ได้ยากเราไปนี่ไปหั้น
แม่
ตัวเล็กตรงนี้เลยฉันนี่เอาตัวนี้ไปห้อง
อืม
อันนี้ดิ
อังเถื่อ
เล็กเล็ก
มันหัวมันยังขี้คร้านอยากไปทำเมื่อย
โอ้ เสร็จเละ
อืม
อืม
ตัวผาแล้ว
เจ้าบ่ได้ไปเจาะเบิ่งดินใหม่เรือนใหม่มีแต่ผัวบ่
มึงมึงสิลองซับ
อืม
ค่าเด็กน้อยเนาะ
ยากดุคือว่าแหละเนาะ
หัวซับ
ไปมันร้อนแดดร้อนนายอืม
ยากหันยากนี่หนึ่งมารถล่างก็บ่มี
ยัง
อือๆๆ
ขนาดเพิ่นไปเพิ่นก็ยังไปนำหมู่
แม่นแม่นเอ้าอีหล่าสิกินนะบ่นะอืม
<chuckles> เบิดมื้อหนึ่งจักกล่องอะนะเพิ่นกิน
ซื้อให้เพิ่นมื้อละสามกล่อง
อืม เบิดบ่มื้อหนึ่ง
ก็บ่เบิด
อืม ให้เพิ่นกินอีกเนาะ
ก็บ่นวลนมปานใดเนาะ
แม่น
อืมอืม
อ่าน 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 อ่าน
อ่ะจั่งใดกลับป่าก่อนเด้ออีหล่า
เนาะ
เลยนั่นแหละ
เด้อ อ่ามาเยี่ยมมายามแม่เจ้าบัดบ่สำบายซ้ำเนาะ
เลย
อืมมีคนเจ็บคนเป็นคือว่าแหละช่วงนี้
อืม
ระมัดระวังสุขภาพตัวเองไปไสมาไสใส่หมวกใส่หยัง
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะ
แม่นแม่น
มันก็ เปลี่ยนแปลง
แต่ข้อยเองก็ยังเจ็บคออยู่น่ะทั้งร้อนทั้งแห้ง
นี่เราบ้ามา
เนาะอีหล่ะเด้อเซาให้สวยหายไวๆ
โดย
โดยเอาจั่งใดกลับป่าก่อนสบายดีเด้
สบายดีเนาะ
อ โดยสบายดี โดยพ่อพี่น้องเอ้ยทางสนอกะกลายมาเส้นทางนี้ก็เนาะก็เลยเข้ามาแวะมาเยี่ยมมายามทางบ่าวพัดเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยเอาเมียเพิ่นก็บ่สำบายเนาะเป็นไข้เป็นหนาวอ่ะคือว่าหั้นแหละอากาศก็เปลี่ยนแปลงพ่อพี่น้องบ่คือเก่าคือเดิมมีร้อนมีหนาวคนเจ็บคนไข้ก็ได้จั่งใดก็พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนก็ระมัดระวังเนาะอ่าดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ก็ทางสนองก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปลงไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าขอกล่าวคำว่าสบายดี